สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับของ Himax HM258 นะครับเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่องก่อน นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะรองรับ 2 ย่านความถี่นะครับเนี่ยครับดำแดงนะครับ มีทะเบียนนะครับตัวนี้นะครับโอ้สุดยอดนะครับ 2 in 1 ในเครื่องเดียวนะครับ วิธีรีเซ็ตเครื่องก็ไม่ยากนะครับก็ทุกครั้งนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะรีเซ็ตนะครับให้ท่านกดความถี่ไว้ก่อนนะครับจดความถี่ไว้ก่อนนะครับพอรีเซ็ตเสร็จแล้ว เครื่องมันก็จะหายหมดนะครับมันก็จะคืนค่าโรงงานนะครับเสร็จแล้วท่านค่อยมา บันทึกเข้าไปใหม่นะครับนะครับตอนนี้นะครับเครื่องมันยังไม่รีเซ็ตนะครับความถี่ก็จะเป็นย่านแดง 245 055 ย่านดำก็จะเป็น 168 นะครับตัวนี้นะครับ พอรีเซ็ตเสร็จนะครับ ความถี่พวกนี้ที่โชว์หน้าจอนี้มันจะหายไปนะครับ ความถี่ 245 จะขึ้นมาแทนก็คือหมายความว่ามันคืนค่าโรงงานเรียบร้อยนะครับ นะครับทีนี้เรามารีเซ็ตพร้อมกันนะครับ วิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับให้ปิดเครื่องก่อนนะครับกดแช่นะครับปุ๊บแล้วก็ปล่อยมือนะครับทีนี้ การรีเซ็ตนะครับก็ให้ทำแบบนี้นะให้กดปุ่ม low นะครับปุ่ม low กดแช่ไว้แน่นๆนะครับ กดแช่ไว้แน่นๆแล้วก็เปิดเครื่องนะครับนะครับ low ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับฝั่งขวาไม่ได้นะ บอกก่อนนะครับ ทีนี้ เรามารีเซ็ตเครื่องนะครับ ให้กด low แช่ไว้นะครับนะครับเดี๋ยวทำพร้อมกันนะ กด low แช่ไว้แน่นๆนะครับแล้วก็ เปิดเครื่องกดแช่ประมาณ5วินะครับ พอ5วิเสร็จนะครับให้ปล่อยมือนะครับให้ปล่อยจากตัว volume แต่ low ยังแช่อยู่นะครับ ทำพร้อมกันนะครับถ้าทำถูกมันก็จะขึ้น set mode นะครับ กด low แช่ไว้ กดเปิดเครื่องกดแช่ประมาณ5วิครับปุ๊บแล้วก็ปล่อยมือครับปุ๊บ ตัว low ยังแช่อยู่เนี่ยทีนี้ก็ปล่อยมือได้เลยเห็นไหมครับ จะปล่อยพร้อมกันนะครับให้ปล่อยฝั่ง power ก่อนแล้วก็ปล่อยฝั่ง low นะครับมันจะขึ้น set mode แบบนี้นะครับทีนี้เราจะมารีเซ็ตนะครับโดยให้กดให้หมุนทางนี้นะครับเนี่ยหมุนไปทางขวามันจะมี3ค่านะครับมันขึ้นรีเซ็ตแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนปุ๊บ นะครับมันจะขึ้น hyper นะครับตัวนี้นะครับ hyper ค่าที่1นะครับค่าที่2ก็คือ memory นะครับค่าที่2ค่าที่3มันก็จะคือเป็น all นะครับก็คือหมายความว่า เราทำเครื่องที่กดอะไรไปผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยเรารีเซ็ตนะครับ กด ข้อที่3ตัว all นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะคืนค่าโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ มันมี3ค่านะครับเดี๋ยวนะครับ set mode นะครับ hyper ก็ Memory นะครับ ก็เป็น all นะครับผมแนะนำให้เป็น all ไปเลยนะครับไหนๆเราก็จะล้างเครื่องแล้วนะครับให้เป็น all ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กด เซตหนึ่งทีครับเนี่ยกดตรงกลางนี่หนึ่งทีครับ ปุ๊บ สักพักนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะกำลังรีเซ็ตเครื่องนะครับนี่ครับปุ๊บ กำลัง ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ความถี่ขึ้นมาก็จะเป็น2500แบบนี้ก็คือหมายความว่า คืนค่าโรงงานเรียบร้อยนะครับนะครับ วิธีรีเซ็ตเครื่อง ก็ไม่ยากนะครับแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับอย่าไปรีเซ็ตเครื่องบ่อยๆนะครับมันจะมีผลกับ CPU นะครับ มันจะทำให้ CPU มันแฮงได้นะครับถ้าเราทำผิดตัวไหนเรา ตามกลับไปแก้ทีละขั้นตอนมันจะง่ายกว่านะครับนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ วิธีรีเซ็ตนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ